สวัสดีค่ะอาจารย์แม่แห่งแม่มดออนไลน์นะคะสำหรับใครที่บอกว่าไม่ดื่มกาแฟคุณโชคดีที่สุดเลยที่ได้มาดูคลิปนี้แม่มดโกโก้สูตรเจพัดเป็นโกโก้ที่เกรดพรีเมียมที่สุดเกรดเดียวกับผงโกโก้ระดับโลกเลยแม่มดโกโก้เป็นสูตรเจเคร่งมีสัญ,ญลักษณ์วีแกนฟูด้ดม,มาตรฐานการผลิตครบทุกอย่าง สารสกัดจากสมุนไพรทั้งหมดในนี้มี25ชนิดครีมจากชวเหลืองเป็นโปรโตีนที่ได้จากพืชแล้วก็เป็นไฟโตเอสโตเจนที่ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากและชะลอการวัยทองพงโกโก้ดีต่อระบบไหลเวียนเลือดช่วยบำรุงสมองแล้วก็ป้องกันการเกิดมะพืชกระมวาพาร์ด้วยคอลลาเจนที่มีอยู่ในเมล็มดโกโก้เป็นสารสกัดที่ได้มาจากผนังเซลล์ของรากแครอทซึ่งโมเลกุลเล็กมากช่วย ให้ผิวในนุ่มชุ่มชื้นช่วยลดริ้วรอยโดยเฉพาะรอยตีนกาดูดซึมง่ายกว่าคอลลาเจนที่ได้จากสัตว์3ถึง4เท่าเห็ดลินจือแปะก้วยแล้วก็เก่ากีช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันระบบการไหลเวียนเลือดดีขึ้นลดน้ําตาลในเลือดช่วยปรับสมดุลของความดันโลหิตช่วยเรื่องของการสร้างภูมิต้ตานทานต้านมะเ็ง ไมตัง้งโคงแขนช่วยเรื่องระบบการสร้างภูมิคุ้มกันโดยการทําให้เลือดขาวแข็งแรงในร่างกายเราเนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนไลสตินไฮยาลูรูรนิกแอซิดผลต่อผิวพรรณโดยเฉพาะบรรเทาอาการจากโรคมะเร็งแล้วก็ช่วยให้คนที่ได้รับยาเคมีบําบัดเนี่ยมีอาการของผลข้างเคียงจากการให้ยาอาการดีขึ้นช่วยสมานแผลได้ด้วย แอลกูตาไทโอนก็ช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ตับขับสารพิษกับสารตกค้างได้ดีขึ้นยังมีแอลอาร์จินีนที่ช่วยในเรื่องภูมิคุ้มกันอีกถ้าเรื่องการชะลอวัยต้องยกให้สารสกัดจากมลเล็ดทับทิมประสิทธิภาพในการต้านความเสื่อมของเซลล์สูงสุดโคอนไซคิวเทนช่วยเติมพลังงานให้กับร่างกายและต้านอนุมูลอิสระลดอาการของโรคหวัวใจไลโคปีนลูทีนเบต้าคอร์ติที่ช่วยดูแลเรื่องสายตาป้องกัน ตาเสื่อมช่วยเรื่องต้อกระจกป้องกันการอักเสบและก็ลดอาการท้องเสียด้วยซิงค์อะมิโนโอแอซิกคีเลตวิตามิน B3 ก็ลดคอเลสเตอรอลและไตกลีสลด์ได้ด้วยนะแคลเซียมแมกนีเซียมบำรุงกระดูกและฟันและก็ช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทํทำงานได้ดีขึ้นวิตามิน B6 ช่ลดอาการเกร็งของกล้ามเนื้อเวลากลางคืนซีลีเนียมอะมิโนโอแอซิดคีเลต ทำงานร่วมกับแอลกูต้าไทโอนช่วยให้ตับเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นไปได้หน้าร่างกายก็จะขับสารพิษขับสารตกค้างออกได้ดีวิตามินซีอาเจลลาเชอรี่สารสกัดจากมเมร็ดองุ่นก็ช่วยบำรุงผิวช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงเม่มดโกโก้หนึ่ซองมี80แคลอรี่ทานวันละ1นซองก่อนอาหารมื้อเช้าลดคลอเลสเตอรอลลดน้ำตาลในเลือดปรับสมดุลความดันโลหิต ชะลอความชราสร้างภูมิคุ้มกันบำรุงประสาทบำรุงสมองบำรุงสายตากระดูกข้อช่วยขับพิษช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายครบจบในกล่องนี้แม่มดโกโก้25ิอินวัตรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมเด็กทานได้ผู้สูงอายุก็าทานได้สนใจติดต่อแม่มดอะไรที่แชร์คลิปนี้นะคะ